นะหมอนเพียบ อุ้ยอ้าวอ้าวตายคุณบำรา
อะไรกิ๊บ
พ่อใจบุญแหมเจอทีไรก็ชุ่มฉ่ำทุกทีเลยขอดื่มสักฟอดนะจ๊ะอืมอืม เอ้ยแล้วขอบคุณมากนะจ๊ะไปก่อนเดี๋ยวอีกนางเขาจะเอาหวายลูกนิมิตไปกินซะก่อน
อ้าวอีกิฟ สักวันนึงมึงจะเจอดี
สมสารทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณี ขาดน้องพี่มานานแสนนาน พี่ถูกคนรัก ตัดรักจนเซ่อสมสาร ไกลพี่ไกลจากบ้าน
คุณบำรา
สงสารสักคนสาว เสสังยังสมสารใครกันเมตตา
ไอ้หนุ่มสมหวังเนี่ยผมว่าแก้วเสียงใช้ได้นะ
วัน ที่มันผ่านมา
เนี่ยเราลองเนี่ยเหรอ
ฝึกให้ร้องสักหน่อยแล้วหาชุดสวยๆมันใส่ผมว่าดังได้นะเนี่ย
โอ้โหแสดงไม่มีชุดไม่มีชุดไม่มีสูตร
ไม่มีชุดไม่มีสูตรแล้วดิ
เอาสักสองชุดไหม
อยู่ใกล้
เงินผ่อน
ยามเหงา
จัดให้หวังมันเดี๋ยวผมเก็บวันละยี่สิบ
เป็น เรื่องจริง นะเจ้า
แหมเล่นทุกลูกชนะคุณบำเรอ
งงงคนงาม
คุณบำรา
อุ้ยอีกิฟ
จะเป็นด้วยบาป
เอาเอาเอาอะไร
หรือบุญที่เคย
หัวหน้าแป๊บเดียวครับขอขอไปเยี่ยวหน่อยครับ
จึงมีแต่น้ำตา
อีกิฟ วันนี้ละมึงชุ่มฉ่ำแน่ ชาดำเย็นผสมเยี่ยว จุกรู นี่มึงลองดูอีกิฟ กูเป็นกระใสด้วย
คุณบำรา
อะไรหรือ
ตาย เจอทีไรชุ่มฉ่ำชื่นใจทุกทีเลย
คอแห้ง
ขอสักจวบนะจ๊ะ ชื่นใจจริงๆเลยเจ๊ดอกสักจวบไหม
ถือถุงให้ด้วย ชุ่มฉ่ำชื่นใจเนอะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรคนกันเอง
เออเดี๋ยวนี่ว่าแต่ว่าขอซื้อต่อได้ไหมถุงเนี้ย
อืมเขาปิดร้านแล้ว
ตายแหม
คุณบำเรอ
ห่วง
ร้านเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยบอกเขาด้วยนะเขาชงได้กลมกล่อมมากเลย
เขาเขาไปแล้ว
เหรอ
ขอบใจมากนะ
อยากกินสิท่า
อยาก อะไรอะ